ขอเวลาสักเอ่อนาทีหนึ่งนะ คือวันนี้บีมจะมา เกริ่นอะไรเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่ง Galactic Kids Next Door นั้นตามจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ Fan animation ที่ยังไม่มีใครมาฟันธงว่ามันจะมีภาคนี้ต่อมาจริงๆ แต่ว่า มันก็ไม่แน่เหมือนกัน นั่นแหละ เราก็เป็นเพียงแค่อ่าแฟนคลับคนหนึ่งเท่านั้นที่อยากให้มันมีจริงๆ ถึงมันจะผ่านมาสี่ปีแล้วก็เถอะ แต่ก็ ช่างมันเถอะลืมละ อ่า ขอให้สนุกกับวิดีโอนี้นะจ๊ะ โลก เป็นดาวเคราะห์คลาส G ที่มีสปีชีส์มากกว่า แปดจุดเจ็ด พันล้านชนิด ทั่วโลก มีทั้งแผ่นดินและผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล มีสปีชีส์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืช และประเภทที่ยึดของโลกก็คือมนุษย์ โดยเฉลี่ยแล้วมีมากกว่า เจ็ดพัน ล้านกว่าคน แต่เสียดายที่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นั้นเป็นคนที่อายุมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปแล้ว และแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะ มันไร้ค่าสิ้นดี มันสายเกินไปกว่าที่จะแก้ไขแล้วล่ะ ไม่ นายเจล นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ครอบครัวของนาย เพื่อนของนายล่ะ มันถูกปกครองด้วยผู้ใหญ่ที่โง่เขลา เพื่อนก็เช่นกัน ฉันน่ะไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แล้วแซกโตวีล่ะ โฮกี้ คูกี้ วอลลาบี และอาบิเกลล่ะ แอบบี้นะไม่มีวันให้นายทำแบบนี้อย่างแน่นอน แม่แม่ มัวทำอะไรอยู่น่ะ พวกเราน่ะต้องการนายนะ เรื่องนี้มันมีความสำคัญมากเลยนะ ยามเมื่อที่เราบินได้ ในการตระหนักของนายแสดงว่านายคู่ควรกับพวกเรา ฉะนั้นนายต้องทำมันซะ ทำมันซะ นายเจลโน ฟังให้ดีนายเจลอูโน นี่คือคำสั่งจาก Galactic Kids Next Door นายต้องทำลายดาวดวงนี้ซะ มันคือกฎของพวกเรา อย่าทำแบบนั้นนะนายเจล อย่าไปฟังพวกเขา หุบปากไปซะ นายจะเลือกอะไรกันแน่ นายเจลอูโน Galactic Kids Next Door ลุย
ไนเจล อูโน่ ทำไมนายต้องทำแบบนี้
นี่คือข้อความที่ส่งถึงคนสร้าง Galactic Kids Next Door ถ้าคุณสร้างตอนแรกนี้เสร็จแล้ว เราจะทำการ support คุณทันที